หลายๆ ที่นะครับ นะครับ
อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันค่ะ ทักทายนะคะ ทักทายแน่ มื้อนี้เฮ็ดหยังค่ะ มื้อนี้เฮ็ดหยัง มื้อนี้เฮ็ดหยังค่ะ ทำบุญค่ะ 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 ต่อกันค่ะ ต่อกันค่ะ ทักทายค่ะ ทักทาย ทักทายค่ะ ทักทายด้วยค่ะ ทักทายด้วยค่ะ
ได้หมดทุกคนนะมึง
ค่ะ ค่ะ ได้หมดทุกค่ะ ได้หมดทุกคนค่ะ ได้หมดทุกคนนะคะ เอาบุญนะคะ เอาคนสวยไปไหนคะ คนสวยไปไหนคะ ว้าย นี่ก็สวยค่ะ ต่อกันค่ะ ต่อกันค่ะ
อาหารไม่เพียงพอนะครับ ติดตาม
แต่ว่าข่อย เพิ่นก็เลยว่าข่อยบ่อึดเวียกเนาะ ได้ทุกคนนะคะ พูดหมดแล้วค่ะ ฮอดพูดแล้วค่ะ จะซอยกันค่ะ
หน้าศาลาเก็บอุปกรณ์เฮาเนาะ เฮามีศาลาเก็บอุปกรณ์ เก็บเต็นท์ เก็บโต๊ะเก้าอี้
ทำบุญนะคะ ทำบุญนะคะ สวยๆ ค่ะ ทุกคนนะคะ สวยทุกคนค่ะ ถึงแล้วนะคะ พี่ละ
ผ้าเก่า พี่ละ เตรียมไว้หลายๆ เพิ่นเตรียมไว้หลายอยู่แล้วล่ะ ผ้าเก่า
ขอบคุณค่ะ บ้านใหญ่ค่ะ บ้านใหญ่
พี่น้องเฮาได้อยู่ได้กินนะครับ หลังจากพระคุณเจ้าถวายภัตตาหารเพลแล้วก็เป็นพี่น้องญาติธรรมนะครับ